สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Avalar นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับตอนนี้ก็เปิดให้บริการในโซนประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เปิดให้ลองเล่นในโซนต่างประเทศมาก่อนหน้านี้โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับนี่จะเป็นบรรยากาศกราฟิกภายในเกมเลยนั่นเองนะตัว setting นะครับตอนนี้ก็เปิดกราฟิกสุดแล้วนั่นเองนะครับ60 fps ด้วยนะก็ได้ประมาณนี้นะครับที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับมือถือแต่ละท่านเลยนะครับว่ามีสเปคอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ ตัวละครมันก็จะมีการ dash แบบนี้นะครับแล้วก็จะมี skill นี่ครับมันสามารถเรียก skill ไฟของอีกตัวละครหนึ่งมาใช้ได้นะครับ เนี่ย skill มันมีแบบ มาคู่กันเลยนะครับด้านบนจะเป็น skill ของตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับที่สลับที่เป็นนักเวทแบบเนี้ยนักเวทไฟแบบนี้นะครับสาวสวยแบบนี้ dash หลบหน่อย เป็นผู้สาวก็สามารถ dash ได้นะ dash ได้ dash ได้โอเค ปล่อยไฟไปปล่อยไฟไป ตัวละครแต่ละตัวจะมี skill ทักษะที่แบบแตกต่างกันไปนะครับสำหรับตัวนี้นะ สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด 24 ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center แต่ก็ต้องรอนิดนึงนะ หลังจากที่เราเก็บเกรดพวกมอนพวกอะไรแบบนี้ได้นะครับ นี่ มัน สู้ยากนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวมอนเลเวลมันห่างกับเรานะประมาณนึงนะครับกำจัดมอนแค่11ตัวเท่านั้นเอง ปุ๊บแล้วก็ skill ไฟ เลือกตัวละครมาสลับดูนะครับ ระวังพวก HP ด้วยนะครับตอนเล่นนะเพราะว่าตอนนี้ตัวละครเราไม่ได้อัปเกรดอะไรมานะครับนะเป็นตัวละครเลเวล1แบบเดิมๆนะ นี่ก็ต้องหาจังหวะในการต่อสู้นิดนึง โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมีตัวละครทั้งหมด3ตัวละครแล้วนะครับมีที่เป็นอัศวินแบบนี้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่จะเป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่มเข้ามาฟึบฟึบถึกแค่ไหนดู โอ้แต่ slow มากนะดู skill หน่อย นี่ครับเป็นเกราะแบบนี้ ก็เป็นสายแท้งแบบแน่นอนนะครับ นี่เกราะหายไปแล้ว โอ้แต่ตีช้ามาก ตีช้ามาก นี่ สำหรับตัวละครตีกันนะครับ เรียบร้อย โอ้ เจอพี่เบิ้มนะเจอพี่เบิ้ม ใช้ skill 3ตัวละครสู้เลยแล้วกันนะครับ ได้เกาะมาด้วยนะ โอเคเกาะหายแล้วเกาะหายแล้วทำการหลบด้วยนะครับ เวทไฟ จริงๆก็เวทไฟแล้วก็ถอยก็ได้นะ <laughs> แต่ว่ามันใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่า damage มันไม่ค่อยเยอะนะ ทำการหลบนะครับ นี่ครับนี่ skill ultimate มาแล้วนี่ นี่นี่ นี่ นี่เมื่อกี้นะครับ skill ultimate ของตัวละครตัวนี้นะตัวอื่นเรายังไม่ได้เห็นเลยนะเพราะว่าเก็บเกรดไม่ถึงนะครับจบซะก่อนนะ จบซะก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูเกรดไฟเราต้องใช้ตัวละครไฟนะครับเพื่อทำการเก็บ stack นี่ครับเก็บ stack เดี๋ยวพอได้ stack มาแล้วสามารถกดใช้ได้เลยนะครับ ใกล้ละ อีกนิดเดียว นี่ครับมาเอามอนมารวมมันก่อน มา วุ้มแบบนี้นะครับนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เรายังไม่ได้ใช้นะ นี่ก็คือตัวนี้ นี่มาแล้วพายุหมุน แบบนี้ไปนะครับอันนี้จะเป็น skill ultimate เนาะตัวละครแต่ตัวมี skill ทักษะที่แตกต่างกันไปแล้วก็มี skill ultimate ที่แตกต่างกันไปด้วย ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกสักด่านหนึ่งเนาะเดี๋ยวพาไปดูพวกเมนูต่างๆภายในเกมนะครับว่ามีอะไรที่แบบน่าสนใจบ้างนะ อันนี้ slow นะแต่ตีโคตรหนักอะ กอบลินมาอีกแล้วนะครับไม่ใช่กอบลินไอ้นักธนูที่เป็นแบบนี้มาอีกแล้วจัดการมันก่อนเลยนะครับมันค่อนข้างก่อกวนนะ นี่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  ต้องแบบเอาแบบรุนแรงหน่อยพี่เอาแบบรุนแรงหน่อยรุนแรงหน่อยรุนแรงหน่อย รุนแรงหน่อย นี่ครับ นี่ โอเค skill ไปครับนี่ครับ เกราะมาแล้วเกราะมาแล้วเกราะมาแล้วนี่ นี่ ตีโคตรแรงอ่ะ คือมันตีช้านะแต่มันตีหนักมากนะครับนะตีค่อนข้างรุนแรงประมาณหนึ่งเลยนะมีมอนอยู่ด้านล่างเหรอ นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่นี่ นี่นี่นี่ทีนี้เราขึ้นไปด้านบนนะครับ โอเค โหเจอพี่บิ๊กเบิ้มอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเก็บเกรดก่อนนะ นี่ครับมาแล้ว skill มาแล้ว ultimate นี่นี่ ไฟก็จะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่บิ๊กเบิ้มน่าจะโดน skill combo แบบนี้เลยนะครับนี่ ไปดิ โอ้โดน combo ชุดใหญ่ไปนะครับจริงๆถ้าใช้3 skill ultimate พร้อมกันได้นี่แบบ จะสุดๆกว่านี้นะอันนี้ก็ใช้ได้ประมาณนี้นะครับโอ้โหพี่บิ๊กเบิ้มอีกแล้ว นักธนูเยอะไปไหน โอ้ my god นักธนูเราต้องจัดการนักธนูก่อนนะครับ นี่นี่ เล่นนักธนูก่อน เล็งนักธนูดิลูกพี่ โอเค มา ตอนนี้ต้องไป up level แล้วนะครับเพราะว่ารู้สึกว่า เลเวลมันยังไม่ค่อยแบบ เท่าไหร่นะมันดูดิโดน HP แบบ ลดเยอะมาก นี่เอาเกราะมาหน่อยเอา skill ultimate ไปกิน เรียบร้อยครับ นี่นะครับผมเกมนี้มันจะมีกาชา ตัวละครด้วยนะครับเห็นปะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะให้ของดีของเด่นอะไรเราหรือเปล่า ผมว่ามันล็อกมาแน่เลย epic ได้ระดับ epic มาคือเกมนี้มันจะมีการ summon ตัวละครนะครับ ตัวละครก็จะมีพวกระดับ epic character นะครับมีตัวละครแบบนี้ด้วยนะที่เป็นสีทองนะ epic ก็พอใช้ได้นะครับตัวละครแต่ตัวก็จะมีสายที่แตกต่างกันไปนะ rate drop ตัวสีทองอยู่ที่ประมาณ 20% 2% หรือเปล่า Legendary ตัวนี้มีโอกาสอันนี้12นะครับผมว่ามันก็ drop ยากอยู่ประมาณนึงนะแต่ก็ปกตินะครับ ไม่มีตั๋วเลย ใช้ได้แค่ใบเดียวเอง นี่มีพวกอาวุธต่างๆด้วยนะครับในการ summon นะสำหรับตัวเกมนี้นะครับตัวเกมนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับการเล่นก็อยู่ด้านขวาบนตรงนี้เลยนะครับผจญภัย Adventure นะครับเดี๋ยวมันก็จะมีพวกปลดล็อกโหมดต่างๆเพิ่มเติมนะครับเนี่ยเราก็เล่นแบบนี้ไต่ไปเรื่อยๆจนจบนะครับมันเป็น action ผจญภัยนั่นเองท่านผู้ชมครับโหมดตรงนี้ก็รอปลดล็อก 1-8 ก่อนนะครับตรงนี้ก็ 1-15 นะครับแล้วก็ที่ตัวละครนะครับสามารถทำอะไรได้บ้างอย่างแรกเลยก็คือทำการอัพเลเวลให้ตัวละครนะครับถ้ามี item นะสามารถอัพเลเวลให้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวอาวุธนะครับถ้าเรามีชิ้นอื่นๆนะครับเราสามารถทำการเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็ทำการบวกได้อะไรแบบนี้เพิ่มเลเวลนะครับ นี่การบวกอะไรแบบนี้นะครับมีหนังสือด้วยนะ ถือว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็มีพวกชุดเกราะอุปกรณ์สวมใส่ในเกมตัวนี้นะครับก็สามารถหามาใส่ได้เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆมีให้ฟาร์มนะครับแล้วก็พวก skill ต่างๆนะครับ เดี๋ยวมันจะมีการอัปเกรดเป็นขั้นๆด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Talent นะครับนะ Talent ก็คิดว่าสักเหมือนคล้ายๆ rune นะครับเดี๋ยวเราปลดล็อกมาทั้งหมดนะครับตัวละครเราก็จะเก่งขึ้นนะครับตัวละครแต่ตัวก็ จะมี skill ทักษะที่แบบแตกต่างกันไปนั่นเองทุกผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นทักษะอาวุธอุปกรณ์หรืออะไรแบบนี้ด้วยเนาะ ทีนี้นะครับมาที่ shop อันนี้ก็จะเป็นของนะสำหรับใครที่แบบจะเล่นนะไม่ว่าจะเป็น Rank Pass Adventure Pass ทำไมมันแยก2อันเลยวะ Rank Pass แล้วก็ Adventure Pass นะอันนี้จะเป็นเลเวลเนาะอันนี้จะเป็นปลดล็อกตามด่าน นะ ปลดล็อกแล้วนะครับก็อย่าลืมมารับของตรงนี้ด้วยนะครับในส่วนของ Weekly ก็มีนะ มันนะครับมันแพ็คหรืออะไรแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นอีกเกมนึงที่น่าสนใจนะสำหรับใครที่สนใจตัวนี้นะครับเดี๋ยวรับของก่อน ก็ได้ประมาณ650นะครับ ประมาณนี้นะใครที่สนใจเกมแบบนี้ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ